สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งนี่นะครับ เป็นสินค้ามาจากจีนนะครับ เป็นชุดดำน้ำนะครับ เขาเรียกว่าพวกหน้ากาก snorkel แล้วก็เป็นตีนกบนะครับ หรือว่าฟินนะครับ อันนี้ราคา 1,900 นิดๆนะครับ รวมค่าส่งก็ 2,000 พอดีนะครับ โอเคนะครับ แพ็กเกจการห่อก็ถือว่าดีเยี่ยม กันกระแทก นี่นะครับ มีถุงให้อย่างดีเลยนะครับ ถุงน่าจะจำเป็น เราเก็บถุงไว้ใช้นะครับ นี่หน้ากาก ยางนิ่มมากครับ หน้ากาก ก็โอเคนะครับ ยางถือว่านิ่มนิ่มมากครับ ยางขอบยางนิ่มมาก ซิลิโคน ก็สมราคาเนาะ ใส่กระชับดีแล้วครับ อันนี้จะมีจมูกด้วยนะครับ อุดจมูกด้วย แต่ซิลิโคนกระชับมากครับ อ่อนนิ่มไม่เจ็บนะครับ จะไม่เหมือนตัวเก่าที่ผมใช้ ก็ถือว่าแหละครับ ราคามันต่างกันแต่ถอดไม่ออก โอ้ work ครับ โอเคครับ นี่คือหน้ากาก ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ เป็น snorkel นะครับ รุ่นมีวาล์วบนล่างนะครับ มีวาล์วปิดเปิดบนล่างนะครับ เนี่ยข้างในมันจะมีลูกลอยนะครับ ตัวนี้ เวลาใช้ก็เอาเข้าต่อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ snorkel ต่อมานะครับจะเป็นฟิน ฟินหรือว่าตีนกบนั่นเองนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นไซส์ M มานะครับ น่าจะเล็กกว่าเท้าผม เพราะว่าผมใส่ไซส์ 42 แต่ผมคิดว่ามันจะยืดนะ เดี๋ยวลองขออนุญาตนะครับ น่าจะพอดีครับ โอเค พอดีครับ ใช้ได้ อันนี้จะเป็น ยางขอบนะครับ เป็นซิลิโคนด้านขอบ ใบพัดในบริเวณนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ไม่ถือว่าแข็ง ไม่ถือว่าอ่อน พอดีครับ ถ้ามันอ่อนมันก็จะ ยังไงล่ะ มันจะว่ายน้ำเร็วเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็ทางร้านจะแถม เป็นตัวอุดหูนะครับ อันนี้อุดกันน้ำเข้าหู เวลาดำนะครับ ก็ราคา 1,900 นิดๆนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวสน็อกเกิลจะมีสลักนะครับ เป็นหูหิ้วแบบเนี้ย มันถอดออกอย่างนี้ ถอดออกได้นะครับ เราก็นำมาร้อยกับ สายหน้ากากนะครับ ก็โอเคครับผ่านไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ถือว่าเป็นการแนะนำสินค้านะครับ แกะกล่องนะครับสำหรับท่านใดที่ดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ